สวัสดีครับวันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับ Mister Suck HotHead ครับกลับมาแล้วนะครับกับ Infestation The NewZ นะครับหลังจากที่ห่างหายไปนานก็มีคนเข้ามาขอร้องแบบโอ้ยขอร้องทุกครั้งทุกวัน ดังนั้นเนี่ยในเมื่อขอร้องกันเข้ามานะครับผมก็จะกลับมาทำให้นะครับผมก็ทนแรงตอบรับไม่ไหวไงในเมื่อขอร้องกันเข้ามาก็มาทำให้นะครับซึ่งผมเนี่ยก็จะกลับมาอาจจะกลับมาแบบว่าทำคลิปดักฟาร์มทำอะไรพวกนี้นะให้อาทิตย์แล้วแบบว่า สองสาม คลิปหรือว่าถ้าแบบว่าอย่างต่ำเลยก็ต้องมีสักคลิปหนึ่งต่ออาทิตย์นะถ้าทำทันนะเพราะเนื่องจากว่าช่วงเนี้ยผมเรียนยุ่งก็เลยไม่ค่อยได้ทำอะไรเกี่ยวกับช่องเท่าไหร่ก็เดี๋ยวจะกลับมาทำโอเคในเมื่อที่เรากลับมาทำนะครับในรอบกี่เดือนก็ไม่รู้นะที่เราห่างหายจาก NewZ ขึ้นมาดังนั้นกลับมาต้องยิ่งใหญ่ครับฉลองกันกลับมานี่เลยครับผมมาเปิด AirDrop เลยนะครับสิบลำนะครับแต่กดไปแล้วหนึ่งลำนะผมก็ไม่ค่อยรู้ด้วยนะว่าของชิ้นไหนเนี่ยมันแพงหรือไม่แพงนะดังนั้นทุกคนเนี่ยก็มาบอกผมด้วยนะครับว่าของอันนี้มันดีมันแพงหรือไม่แพงนะครับเพราะว่าผมไม่รู้แล้วนะครับของทุกวันนี้เนี่ยมันมีกล่องอะไรมาใหม่อะไรมาใหม่บ้างผมก็ไม่รู้นะหลังจากที่ห่างหายไปหลายเดือนโอเคเราจะเรียกกันเลยนะครับสิบกล่องแล้วก็มาดูกันว่าเราจะได้อะไรนะครับหวังว่าทุกคนจะชอบการกลับมาครั้งนี้ของผมนะครับมันเป็นตอนกลางคืนไงแต่ว่าผมอยากให้มันสว่างก็เลยต้องซื้ออันนี้มาเคลี้ยงนะหลายครั้งนะครับที่ทุกคนเห็นนะครับว่าผมเนี่ยเปิด AirDrop ตอนกลางวันนะแต่มันอาจจะเป็นเคล็ดลับใหม่ครับคือถ้าเปิดกลางคืน อาจจะได้ของดีก็ได้เราต้องบอกก่อนนะครับว่า ไอ ดี ที่ผมเล่นเนี่ยมันเป็น ไอ ดี ใหม่ซึ่งผมไม่ค่อยมี skin อะไรเลยนะดังนั้นเนี่ยถ้าได้ Heavy มาจะดีใจมากโอเคลำแรกก็ลงมาถึงกันแล้วนะครับมาดูกันว่าลำแรกมีอะไรให้เก็บกันบ้างอันแรกครับมี เอช วาย เอ็น เอ็กซ์ นะครับ Infinity Black Knight สามอันแล้วก็ฟันนะครับโอเคนะครับโอเคลำที่สองลงมาเรียบร้อยไปกดดูกันลำที่สองนะครับก็ได้เป็น Black Knight นะครับโอเคสอง Dragon ฟัน เอช วาย เอ็น เอ็กซ์ แล้วก็เอเรียน ยังไม่เจอกล่องแบบแปลกๆใหม่ๆเลยหรือว่ามันไม่มีกล่องใหม่อะไรเลยวะโอเคกล่องที่สามนะครับมาแล้ว กล่องที่สามก็มี Mystery โห รู้เลยว่าเน่า Alien Jedi เอช วาย เอ็น เอ็กซ์ ฟันแล้วก็ Revolution นะครับ อันที่สี่มาแล้วจะได้อะไรจะได้อะไร อันที่สี่ได้เป็นโห Destruction นี่เฮี้ยจริงสองอันนะครับ Black Knight Infinity Jedi แล้วก็ Revolver Black Knight เราได้เยอะนะพูดถึงอะ Black Knight ได้เยอะมากโอเคครับกล่องที่ห้าก็มาแล้วนะครับ เสือกไปไอ้นี่ไว้ข้างบนอีกถึงว่าวะเนี่ย โอเคอุ้ยโคมมาแล้วครับหนึ่งอันเจไดมาสามเลยหน้านี้ ค่อยดีขึ้นมาหน่อยนะครับเดี๋ยวรอลำที่หกนะครับเอลำที่หกลงมาเรียบร้อยแล้ว เอช วาย เอ็กซ์ เยอะจัดอ่ะอันเนี้ยสามกล่อง เจไดนะครับแล้วก็ Black Knight โอเครอลำที่เจ็ดนะครับ โอเคลำที่เจ็ดลงมาแล้วนะอยู่ไหนวะอันนี้แน่เลย ผมก็จำไม่ได้นะว่าอะไรมันหล่นมาตรงไหน น่าจะอันนี้แหละอันที่เจ็ด เช้าพอดีเลยนะครับ โอเคได้โคมมาอีกหนึ่งนะครับ ต่อไปลำที่แปดกำลังลงมาเด้อ ลำที่แปดไปได้อะไร อุ้ยของนี้อันนี้ได้โคมอีกแล้วนะครับเป็นเรื่องที่ดีนะครับได้โคม แล้วก็ได้ Black Knight เพิ่มอีกหนึ่งนะครับกล่องที่เก้าลงมาแล้ว อุ้ยกล่องที่เก้านี่ดีนะครับโคมสองอัน แล้วก็ Black Knight สองอันนี้ดีเลยอันนี้เลยแล้วก็รอกล่องสุดท้ายนะครับ โอเคกล่องที่สิบนะครับก็ลงมาแล้วนะครับไป มาดูกันกล่องที่สิบจะได้อะไรขอโคมอีกสักกล่องหนึ่งมาพอใจเลย โอ้ไม่ได้โคมนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเรียงกล่องก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมามาบอกนะครับว่าเราได้มีอะไรเท่าไหร่บ้างนะครับ โอเคนะครับนี่ก็คือเรียงเสร็จแล้วนะครับก็จะมีเจไดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกกล่องเลยครับมีโคมสี่นะครับแล้วก็ Black Knight เพียบเลยนะครับหลักๆที่แบบว่าดีๆก็มีแค่นี้นะครับ ประมาณนี้เราจะเริ่มจากกล่องกากๆเหมือนอย่างเคยนะครับธรรมเนียมช่องเรานะครับกล่องกากๆก็ Destruction นะครับกล่องกากมากไป ของกระรัว โอ้ดีดีนะ โอ้ พี เก้าสิบ โอเค ต่อไปก็ Mystery นะครับของกากๆจากช่องเรานะครับ ไป อุ้ย สวยนะ Modern Black นะ โอ ที เอส โอ้ดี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  ถ้าเป็นแต่ก่อนนี่กูคงดีใจตายหาแคลัมบิดแต่เดี๋ยวนี้มันไม่แพงนะครับต่อไปก็ Revolution นะครับ ไป ขยะครับ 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 โหขยะครับ ขยะครับ ต่อไป อะไรดีเอเลี่ยน ขยะครับ ไม่ขยะนะอันนี้ได้อยู่โอเคต่อไปก็ดากอนนะครับ อึช อึช คือดากอนมีหวังดีก็คือเฮฟวี่อย่างเดียวเลยนอกนั้นก็ไม่เท่าไหร่นะ อืม อืม อืมเป็นไงล่ะห่วยแต่ครับปะต่อไป เอช วาย เอ็กซ์ รู้สึกว่า เอช วาย เอ็กซ์ นี่ มีอะไรดีป่ะวะไม่แน่ใจเหมือนกันนะไปเปิดไปเลยแล้วกัน อืม อืม อืมอุ้ยอันนี้ไม่เคยเห็นอันใหม่อ่ะเท่สวยนะ อุ้ยขวาน เอช วาย เอ็กซ์ อันนี้สวยอันนี้สวย อืม ไป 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 ไปอุ้ยแต่ผมเฮียผมผมว่ามันสวยมากเลยนะเว้ย สวยสวยสวย เอช วาย เอ็กซ์ เนี่ย อืมโหกระจอกมากต่อไปก็ Infinity นะครับเอ้ย Infinity รู้สึกว่า มี Heavy ปีก Infinity ใช่ไหมที่ผมยังไม่เคยได้อะไป เอา Black Knight ก่อนดีกว่าไป ไป อือหือ คิว บี แซด อือหือแคแรมบิด อือหืออุ้ยเฮียอันนี้ดีอันนี้น่าจะได้มีราคาหน่อยเพราะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โมซิน อืมโมซิน ไม่เอานะ ไม่เอาโมซิน ไม่เอาโมซิน เจ๊งยับยับอีกแล้วครับเจ๊งยับยับอีกแล้วครับไปต่อไปฟันแล้วกัน ฟันฟันฟัน ชุดหมอยฟัน โอ้โหเฮียเทคนาย เย็ดเข้ ต่อไปอะไรดีเจไดมา โอ้โหอันนี้สวย อือหือ อาหา ลาลาเป็นบ้าอะไรแชมป์ โอ้โหสายรุ้ง อย่างไรติมพุดเดิ้ลป๊อปไปต่อไป Infinity แล้ว มายังไงดวงผมแม่งก็ไม่มีทางได้หรอก จำได้ว่าผมแม่งไม่เคยได้เลยไป กูว่าแล้ว โคมนี่กูเห็นชะตากรรม สิ่งที่ผมเคยใฝ่ฝันที่สุดสมัยตอนที่ผมเล่นน่ะ แล้วตอนนี้ผมกลับมาแล้วอ่ะแล้วผมก็ยังไม่เคยได้อีกเลยก็คือโคมปีกนะเว้ย อ่ะ สองอัน อันนี้แหละ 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 พี เค เอ็ม อันสุดท้ายครับบอกเลยว่าผมต้องขออัญเชิญเพลงเพลงนี้เพลงในตำนานครับเฮ้ยเหลือแบ็คไนท์อันนึงลองกดก่อน อ่าเขาเรียกขัดลาบกันไป ขัดลาบกันไปหุ้ยเฮียไอพี่หกน่าจะขายได้แพงบางแบ็คไนท์อ่ะ ไป อันสุดท้าย โคมสกินบ็อก ขอเพลงโดราโดราเอมอนช่วยได้ทุกอย่าง ดังนั้นก็เพลงต้องมาครับ อังอังอัง โดเปโมตาดิดูกิ โดราเอมอง ไป เรียบร้อยขวานโดราเอมอนให้ขวานเอาไปสู้กับซอมบี้ โอเคครับ งั้นคลิปนี้นะ <laughs> ก็จบกันไปแล้วนะครับ สนุกกันไหมครับสำหรับการเปิด AirDrop สิบลำนะครับ ที่เราไม่ได้เปิดกันมาตั้งนานแล้ว เราก็กลับมาเปิด AirDrop กันนะครับ ซึ่ง ครั้งหน้าเนี่ยก็จะเป็นเริ่มผมก็จะกลับมาทำคลิปดักฟาร์มแล้วหวังว่าทุกคนคงจะกลับมารอคอยและให้การสนับสนุนผมเหมือนอย่างเคยนะครับ ผมก็ตั้งหน้าตั้งตาทำเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย